สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K วันนี้ครับผมจะมาลงด่านของบอสจินเบย์ให้รับชมกันนะครับ ซึ่งวันนี้มีแค่1ทีมก่อนนะ เพราะด่านนะครับจากที่ลองมานะครับมันอวย 2 ตัวครับ ด่านนี้มันอวยเป็นแฟรงกี้ Treasure Map แล้วก็ลูฟี่ 5 ดาวบวกของคิสึนะ Clash นะครับ ซึ่งแฟรงกี้ Treasure Map ผมมีแล้ว แต่ลูฟี่ของไอ้เจ้าอีเวนต์คิซึนะ Clash 5 ดาวบวกเนี่ย ยังไม่มีครับ ผมมีแค่ร่าง 5 ดาวธรรมดานะครับ มันเลยผ่านค่อนข้างยาก ถ้าหากผมมีร่าง 5 ดาวบวกแล้ว ผมจะมาจัดทีมเพิ่มเติมให้รับชมกันนะครับ คือมันจะง่ายขึ้นนะ แค่คุณมี 5 ดาวบวกลูฟี่แล้วก็แฟรงกี้ Treasure Map 2ตัวเนี้ย ผ่านด่านโคตรง่ายครับ มันคือด่านอวยลูฟี่แล้วก็แฟรงกี้นะครับ แล้วก็ด่านจินเบนะครับ มันเป็นด่านที่คุณแค่ลงนะครับ เพื่อไป drop หาจินเบ ให้ครบ 10 ตัวพอนะครับ ให้ครบ 10 ตัวก็พอนะครับ ซึ่งด่านนี้มันไม่การันตี drop นะครับ อาจจะมีบางรอบที่ไม่ drop นะครับแต่ถ้าหากครับลงไป drop ครบ 10 ตัวปุ๊บ คืออีเวนต์จบนะครับ เพราะคุณเอาตัวละครแล้วมากินกันเองเนาะ พอกินกันเองปุ๊บ เวล 150 ได้อาบีหลักเต็มคือจบนะครับ เพราะด่านนี้ครับ skill ไม่ตายเนี่ยมันอัปเกรดมาให้เต็ม max แล้วเนาะนะครับ มัน drop มาแบบไม่ตายเต็ม max นะครับ คุณแค่ drop เพิ่มมาอีกแค่9ตัว กินปุ๊บแล้วก็จบอีเวนต์นะครับ ค่อนข้างจะง่ายเนาะ ไม่ต้องอะไรมากมายครับ ถ้าหากเป็นผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นที่คุณลงด่านแบบยากไม่ผ่าน ลงด่านแบบง่าย ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งด่านแบบง่ายครับ มันก็ drop เหมือนกัน แต่ก็จะ drop จินเบได้ยากกว่าแบบยากนะครับ ทีมผมครับก็จะเป็นทีมของลูฟี่ limited 8 ปีนะครับ 6 ดาวนะ ก็เป็นทีมที่ผ่านได้แหละ คือด่านนะครับมันเห็นว่า debuff มันเยอะก็จริง แต่ มันไม่ได้ยาก ถ้าหากคุณมีตัวละครแก้อย่างเช่นเป็นแฟรงกี้หรือลูฟี่ 5 ดาวบวกที่พูดไปนะครับ มันโคตรอวยครับ ทีมผมก็จะมีประมาณนี้ครับ กัปตันก็คือจะเป็นลูฟี่ครับ 6 ดาวเขียวครับ แล้วก็อาภูครับอาภูครับ 5 ดาวของกาชาครับถ้าหากคุณมีลูฟี่นะครับลูฟี่ 5 ดาวบวกครับ เอามาแทนตำแหน่งอาภูในการล้าง buff เกราะสีลุงล้าง buff โซ่นะครับ เอามาแทนกันนะ แต่ทีมไม่ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าหากคุณใช้ลูฟี่ 5 ดาวบวกทีมนี้ต้องเปลี่ยนนะ แล้วก็แฟรงกี้ครับตัวละครอวยครับแฟรงกี้ครับ อันนี้คือสำคัญนะครับแฟรงกี้คือต้องใส่มานะ ถ้าหากไม่ใส่มาครับด่านจะยากขึ้นมากๆครับ ซึ่งแฟรงกี้ครับจะมี skill ลูกเรือครับก็คือ สามารถครับล้าง buff ตาบอดได้99 turn ด่านเนี้ยเราเจอ buff ตาบอดนะครับถ้าหากใส่แฟรงกี้ปุ๊บ มันล้าง buff ตาบอดเองเลยด่านนี้เราจะไม่เจอ buff ตาบอดเนาะแฟรงกี้สำคัญครับตัวฟรีครับ แล้วก็รอครับรอ6ดาวครับวานโนครับเอามาเพื่อเปลี่ยนแก้วนะ เปลี่ยนแก้ว buff ล็อกค่า chain นะครับ แล้วก็ S นะครับ S คู่กับหนูยามาโตะ6ดาวครับเอามาเพื่อ buff โจมตีนะครับ อาบิลองก็จะมีประมาณนี้ครับ วันนี้เสียงแปลกๆหน่อยเนาะพอดีไม่ก็สบายนะครับ <laughs> ฝนตกไม่สบายทุกที ก็มาลุยกันเลยครับ ศัตรูกลุ่ม1กลุ่ม2นะครับคุณสามารถดอง turn กันได้เนาะไม่ต้องรีบร้อนครับดอง turn กันไปได้นะครับ ค่อยๆตีไปครับของจริงก็คือจะเป็น3 4 5นะครับ ก็ถ้าหากคุณมีลูฟี่5ดาวบวกนะครับจัดทีมใหม่เลยกับตันเป็น S หนูยามาโตะก็ได้นะครับแล้วก็ใส่ลูฟี่5ดาวบวกไปนะ ลูฟี่5ดาวบวก skill ก็คือสามารถล้าง buff เกราะสีฟ้าล้าง buff โซ่5 turn และสามารถเปลี่ยนขึ้นไปเป็นกัปตันได้1 turn ซึ่งมันเหมาะมากๆกับตอนเจอบอสครับ ด่านนี้ออกแบบมาเพื่ออวยลูฟี่นะ <laughs> 5ดาวบวกนะครับ ถ้าหากเป็นแค่5ดาวธรรมดาเนี่ยมันล้างแค่4 turn ไงก็เลยใช้กระดาษนี้ไม่ได้ครับต้องเป็น5ดาวบวก เท่านั้นนะครับ ถ้าหากผมอัปเกรดแล้ว5ดาวบวกผมก็จะมาโชว์ทีมเพิ่มเติมให้รับชมกันนะครับ แต่ด่านนี้ลงเก็บครบแค่9ตัวก็จบแล้วเนาะ ก็คงจะเล่นกันแค่วัน2วันก็จบนะครับ <laughs> เป็นด่านที่ง่ายอ่ะมันคือเป็นด่านบอส clash เนาะ ลงแค่เก็บตัวละครนะครับ ของจริงนะครับก็คือกลุ่มที่3ชอปเปอร์นะครับ มาถึงครับเจอ buff ครับซูเปอร์มืดมนครับ buff ซูเปอร์มืดมนนะครับแล้วก็ buff ตาบอดนะครับแต่แฟรงกี้ล้าง buff ตาบอดออกไปนะ ซึ่งแก้วครับซูเปอร์มืดมนนี้ ยังไม่มีตัวละครไหนที่สามารถเปลี่ยนได้เนาะ turn แรกครับเราตีทิ้งไปครับ ยังไงก็หาตัวละครเอามาเปลี่ยนไม่ได้นะครับตอนนี้ แล้วก็ชอปเปอร์นะครับมี buff เกราะ barrier perfect 2ครั้ง3 turn นะครับ turn 2ครับ turn 2ก็จะมีการ buff นะครับทำให้กด perfect ได้ยากยิ่งขึ้น3 turn นะครับแล้วก็ถ้าหากคุณตีไม่ตายจนไอ้เจ้า buff เกราะ barrier หายไปครับ พอเกราะ barrier หายไปปุ๊บชอปเปอร์จะทำให้เรานะครับ ติด ปิดไม่ตาย10 turn นะครับถ้าหากเกราะ barrier หายปุ๊บเจอปิดไม่ตาย10 turn ทั้งหมดนะครับ ก็หาเรือที่ช่วยทำให้กด perfect ง่ายขึ้นก็ดีนะครับ เล่นง่ายขึ้นนะ กลุ่ม 4 ครับโซโลซันจิครับ เปลี่ยนแก้วทั้งหมดให้กลายเป็นแก้วแพ้ทางสีนะครับแล้วก็จะมี buff เกราะ สีฟ้า6 turn นะครับแล้วก็จะ buff 6เหลี่ยมครับ buff 6เหลี่ยมกันทุกอย่างยกเว้นกัน buff มือแดงครับ buff มือแดงติดนะ แต่พวกติดพิษเพิ่ม turn อะไรอย่างนี้ไม่ติดนะครับ แล้วก็จะ buff ลดค่า chain นะครับ1 turn และก็ buff ถ้าหากไอ้ตรงเนี้ย ดีๆนะครับจำดีๆนะก็คือ ถ้าหากครับค่า chain นะครับ เป็นกดผิด ค่า chain น้อยกว่า กดไม่โดนค่า chain น้อยกว่า 2.5 เท่านะครับโจมตีจะลดลงแต่ถ้าหากค่า chain ครับมากกว่า4เท่า โจมตีจะลดลงเลยครับ น้อยกว่า 2.5 ก็ไม่ได้มากกว่า4เท่าก็ไม่ได้ครับ ค่า chain นะครับต้องอยู่ที่ประมาณ3เท่า 3.5 เท่าเท่านั้นเนาะ 2.5 ลงไปไม่ได้4เท่าขึ้นไปไม่ได้ครับ ซึ่งตัวที่แก้ได้ดีโคตรๆครับก็คือจะเป็นแฟรงกี้ครับ แฟรงกี้ Treasure Map ครับสามารถ buff ล็อกค่า chain ได้และก็สามารถล้าง buff เกราะสีฟ้าได้6 turn นะครับ นี่คือตัวละครอวยของด่านรองบอลนะครับ คุณแค่กดแฟรงกี้ไปครับ ทุกอย่างก็จบครับ เกราะสีฟ้าหายไปและแถมมี buff ล็อกค่า chain ให้นะ แล้วก็กดไม้ตายของลูฟี่ครับ กดเปลี่ยนตัว S กับหนูยามาโตะนะครับ และกดโจมตีไปครับ บอสใหญ่ครับ เจอกับจินเบนะครับ จินเบมี2ชีวิตนะครับ เปลี่ยนแก้วทั้งหมดให้กลายเป็นแก้วมืดมนนะครับแล้วก็จะมี buff เกราะสีรุ้ง5 turn buff โซ่แถวล่างนะครับอีก5 turn นะครับ ซึ่งจินเบมี2ชีวิตชีวิต1จะเป็นสีฟ้าชีวิต2จะเป็นสีเหลืองนะครับ ก็ตรงนะครับให้กด skill ของ super card นะครับของลูฟี่ก่อน แล้วกดเปลี่ยนตัว S หนูยามาโตะครับแล้วก็กดไม้ตายครับ และเราครับจะเจอการเพิ่ม turn นะครับ เพิ่ม turn ของเวลาไม้ตายครับทั้งหมดเพิ่มไป2 turn นะครับพอเจอหน้าบอสนะ แล้วก็ใช้ skill ของ อาภูครับ ล้าง buff กรอสีลุงล้าง buff โซ่ออกไปครับไม่ตายลูฟี่ครับ และก็โจมตีไปครับ บอสตายไปเกิดใหม่ครับ มีเลือดอยู่ที่ประมาณ15 ล้าน ทำ damage ใส่เราครับเลือดเหลือประมาณแค่1%นะครับแล้วก็ จะเปลี่ยนกันทั้งหมดให้กลายเป็นแก้วมืดมนนะครับ และก็จะสุ่มเปลี่ยนกัปตันครับ สุ่มเปลี่ยนกัปตันนะ ตาบอด20 turn นะครับแต่แฟรงกี้ล้างออกไปครับ แล้วก็จะจำกัดครับในการกดไม้ตายครับ turn นี้สามารถกดไม้ตายได้แค่1ครั้งนะครับ1ครั้งต่อ1 turn นะครับ ซึ่งการสุ่มเปลี่ยนกัปตันนะครับมันสุ่มนะบางทีก็เจอใครก็ไม่รู้แหละคือมันสุ่มทั้งทีมนะครับ ไม่มีการล็อกนะครับผมลองมาหลายรอบแล้วคือมันสุ่มนะครับ สุ่มเปลี่ยนกัปตันเอาลูกเรือขึ้นไปเป็นกัปตันเนาะ ก็ตรงจุดนี้ครับให้กดไม้ตายของรอนะครับ แล้วก็ skill super card ลูฟี่ของเพื่อนนะครับ แล้วก็โจมตีไปครับ ประมาณนี้เนาะด่านของจินเบย์ครับซึ่งรอบนี้ผมไม่ drop นะครับเห็นไหมมันไม่การันตี drop นะครับบางทีก็ drop บางทีก็ไม่ drop เนาะ ยังไงก็ลองเปลี่ยนแปลงทีมมาดูเนาะ เน้นย้ำครับถ้าหากคุณมีครับลูฟี่5ดาวบวกแฟรงกี้ Treasure Map ครับหรือ ไอและสิและถ้าหากคุณมีเป็นโซโลซันจิใหม่ช่วยได้แต่ขอแค่ว่าคุณมีเป็นแฟรงกี้ Treasure Map กับลูฟี่5ดาวบวกก็พอครับตัวฟรีทั้ง2ตัวเนี้ย ช่วยเหลือด่านนี้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับมันคือตัวอวยของด่านของจินเบนะ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับดีไหมสวัสดีครับ